สวัสดีครับกับสวัสดีพี่น้องสู่กูสู่คนเนาะครับผมมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะครับพี่น้องกับช่องครอบครัว Art Nandee นะครับผม ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับจังหวัดฉะเชิงเทราพี่น้อง ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ฮักก็ออกมาฮักก็ออกมาจากบ้านพี่อี๊ดนะพี่น้องกำแพงเพชรออกมากับประมาณเก้าโมงพี่น้อง นี่โซเฟอร์คนขับรถคนเดิม <laughs> นี่พี่น้อง เดี๋ยวเราไปทารุ่นอยู่บ้าน ว่าพ่อเฒ่าเลาขนเอียงให้แน่พี่น้อง แล้วก็เฮารุ่นอีกอย่างหนึ่งว่าสิฮอดฉะเชิงเทราจักจักโมงพี่น้อง หรือจักทุ่มพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเราไปติดตามกันได้เลยครับผมจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บักหำอาร์ตนำด้วยพี่น้องไปเบิ่งกันได้เลยครับครับผม ตอนนี้กะอยู่ทางเลี่ยงกำลังสิเข้านครสวรรค์นะครับผม รถติดแล้วพี่น้อง รถติดตั้งแต่ป่านนี้บ่บาทเนี่ย <laughs> โอ้สิฮอดฉะเชิงเทราสิฮอดแปดริ้วจักโมงเนาะบาทเนี่ยพี่น้อง รถติดตั้งแต่ป่านเนี่ยครับผม โอ้ว่ะอยู่ทางเลี่ยงกำลังจะไปนครสวรรค์นะครับผม นี่พี่น้องรถติดแล้ว จอดนิ่งเลยบาทเนี่ยเฮา <laughs> วันนี้วันที่ สิบหก นะครับผม สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่บ่ฮู้คือกันเด้อครับผมว่าคลิปนี้สิได้ลงมื้อใดครับผม นี่พี่น้องรถติดมากเลย ไปบ่ได้เลยบัดนี้ <laughs> ตอดเอาตอดเอาบัดนี้พี่น้อง แต่ว่ามาเทศกาลสุเทียก็บ่เห็นติด คือมันกลับเร็วกว่าเขาบุตอนนั้น คือกลับช้าบุ มารอบนี้ติดเสยว่ะ นี่พี่น้องรถติดพี่น้องเอ้ยทั้งสองเลนเลย มาลุ้นกันเอาเด้อครับผมว่าสิเขาออกจากนครสวรรค์จักโมงพี่น้อง ตอนนี้กี่โมงแล้วพี่อีท
สิบเอ็ดโมงครึ่ง
ตอนนี้สิบเอ็ดโมงครึ่งพี่น้อง เดี๋ยวเราถาลุ้นกันครับผมว่าสิออกจากทางเลี่ยงนี่ไปฮอดนครสวรรค์ออกจากนครสวรรค์นี่จักโมงพี่น้อง นี่ครับผม ตอนนี้เขากะออกมาจากทางเลี้ยง
ทางเลี่ยง
เออ <laughs> ทางเลี่ยง <laughs> ทางเลี่ยงพี่น้อง
อีสานตกไทยไทยตกอีสาน
<laughs> ทางเลี่ยง ทางเลี่ยงจาก
ทางเลี่ยงเมืองนครสวรรค์
ครับผม ทาง ทางเลี่ยงนครสวรรค์พี่น้อง ให้ทายว่าจักโมง <laughs> ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงพอดีแล้วล่ะพี่น้อง โอ้ รถติดมากเลยอะ รถติดอยู่ทางเลี่ยง ทางเลี้ยง เลี่ยง เออ พี่น้อง ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วครับผม เดี๋ยวเราทาไปรุ่นกันครับผมว่าสิฮอดบ้านจังหวัดฉะเชิงเทรานี่ ประมาณจักโมงหรือจักทุ่มพี่น้อง <laughs>
ระหว่างแม่สูกับเราใครจะถึงก่อน
ตอนนี้ก็ถึงทางทางแยกไปทางด่วนมอเตอร์เวย์ ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายสามสิบนาทีพี่น้อง นี่ครับผม รถก็รถก็ติดพอเคลื่อนโตได้ครับพี่น้อง บ่ายสามโมงสิบนาทีครับผม เดี๋ยวเราไปถาเบิ่งอยู่เทิงมอเตอร์เวย์พี่น้อง ว่ารถมันสิติดขนาดใดนี่ครับผม ตอนนี้เราก็ขึ้นมอเตอร์เวย์เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง เป็นยังบุญอยู่พี่น้อง รถบ่ติดพี่น้อง นี่ก็ประมาณนี้เด้อครับผม รถวิ่งแบบสบายเลย อยู่เทิงมอเตอร์เวย์ เดี๋ยวเราถ่าไปเบิ่งอยู่บ้าน พอฮอดบ้านแล้ว เดี๋ยวเราไปถ่าเบิ่งว่าสิฮอดจักโมงพี่น้อง เดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับว่าพ่อเฒ่าขนอิหยังให้แน่พี่น้อง ครับผม ตอนนี้กะห้าโมงพี่น้อง บ่ฮอดทุ่มพี่น้องฮอดบ้านแล้ว <laughs> ขับรถมาประมาณจักชั่วโมงล่ะ เก้า เก้าโมง สิบ สิบเอ็ด สิบสอง บ่ายโมง บ่ายสอง บ่ายสาม สี่ ห้า โอ้ ขับรถไปเก้าชั่วโมงพี่น้อง นี่นี่พี่น้อง เรามาเบิ่งของที่พ่อเฒ่าขนให้พี่น้อง นี่ก็สิมีประมาณนี้แหละครับผม มีบักม่วง นี่บักม่วงอยู่ในลังกับกล้วย มีบักม่วงกับกล้วยอยู่ในลัง นี่ อันนี้บักม่วง ในกล่องโฟมก็สิเป็นอัน ยอดมะรุมพี่น้อง ยอดมะรุมกับ อันนี้ยังล่ะ กับข่าตะไคร้ใบมะกรูดพี่น้อง นี่บักแฝดกับกำลังบักแฝดกับมาฮอดเมื่อกี้คือกัน นี่มาฮอดกับเล่นน้ำเลย แฝดไปขอนแก่นมา แฝดร้อยหนีร้อยแม่ไปขอนแก่นพี่น้อง <laughs> บักหำอาร์ตกับพี่อีทไปกำแพงเพชรมา นี่ มาฮอดบ้านอย่างปลอดภัยครับผม จังใดสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บักหำอาร์ตกับพี่อีทกับเด็กแฝดน้ำเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ระวังกดช่องน้องปูน้องทีวีด้วยนะคะ
<laughs> เอาบ๊ายบายเร็ว <laughs>
บ๊ายบาย